Godji Godji Adventure with Godji ของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกัน เหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไป ขอฉันขอให้เธอช่วยจำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจ เราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายและไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้ที่อยู่ในการตรงนี้ Godji Godji Adventure with Godji โลกต้องการเราช่วยกันดูแล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้เวลาออกผจญภัยกันแล้วกับก๊อตจิและภู ที่จะพาเพื่อนๆ ออกไปตะลุยพร้อมกันใน Godji the Adventure
โอ้ก๊อตจิวันนี้ก๊อตจิดูมีพลังมากเลยนะ
ก็ใช่อ่ะจี้เพราะก๊อตจิกินข้าวเช้าแล้วไง
แล้วนี่ก๊อตจิไม่ไปช่วยดร.ไลท์เหรอ เห็นว่ากำลังตกที่นั่งลำบากอยู่นี่
แล้วทำไมดร.ไลท์ไม่หาที่นั่งที่มันสบายสบายอ่ะ ไปนั่งที่มันลำบากทำไม
ไม่ได้หมายถึงที่นั่งลำบากอย่างนั้นก๊อตจิหมายถึงแบบว่า ฐานะลำบากอะไรประมาณเนี้ย
อะดร.ไลท์ไม่มีตังค์ไปซื้อข้าวเหรอ
ไม่ได้หมายถึงฐานะลำบากอย่างนั้นครับก๊อตจิ
แล้วหมายถึงอะไรอ่ะ
ก๊อตจิ เอางี้ละกัน ก๊อตจิเนี่ย ไปแล้วไปถามดร.ไลท์แล้วเองแล้วกันนะครับ พร้อมแล้วก็ได้ไปแล้วไปจนไผไปกับ
ก๊อตจิ The Adventure
ตอน Happy Town เมืองมหาสนุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนจัง
แล้วใครก็ให้เอาไปไว้ตรงคางอย่างนั้นล่ะครับก๊อตจิ
เอ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เด็กๆอย่าไปไหนนะฉันจะไปโทรหาส่วนกลางให้จ่ายไฟสำรองของเมือง
ครับ
ทำไมจู่ๆไฟถึงดับได้ล่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะโซลาร์เซลล์ของดร.ไลท์อ่ะ
โอ้ย อ้าวคนนั้นเขาทำของหล่นนี่
ก๊อตจิจะไปไหนครับ ฉันว่าสองคนนั้นน่ะดูท่าทางคุ้นๆนะ
ฉันก็คุ้น เราตามก๊อตจิไปกันเถอะ
แต่ว่า
อ้าวไปไหนกันล่ะพวกเด็กๆเนี่ย
ดร. ไลท์ ดร. ไลท์ทำไมไฟถึงดับอีกล่ะ
เป็นเพราะโซลาร์เซลล์ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นๆนะ
เฮ้ยคุณครับหมวกหล่นครับ อ้าว เอ๊ะ เฮ้ยนี่มา
ไปอย่ามายุ่ง
โอ้ยไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
หน่อยแน่แกเป็นใครถึงมาทำร้ายเพื่อนฉันฮะ
บีอายา
เฮ้ย
รีบไปแล้วค่อยกลับมาจัดการพวกนี้ทีหลัง
ไอ้แฮะอาแชป
เดี๋ยวเซ่แล้วหมวกนี่ล่ะ
ช่างเถอะนะฉันว่าเรารีบกลับกันเถอะ
นั่นสิครับไม่รู้ว่าที่บ้านจะเป็นยังไงบ้างอะ แต่ฉันว่าสองคนนั่นน่ะมีพิรุธสุดๆเลยนะ
เป็นไปไม่ได้ที่แผงโซลาร์เซลล์จะมีปัญหาทุกคนก็เห็นการทำงานของมันแล้วนี่
แต่ก็เห็นอยู่ว่าทุกบ้านเปลี่ยนมาใช้โซลาร์เซลล์แล้วไฟดับ
ขอเวลาให้พวกเราได้ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงก่อนสิฮะอย่าเพิ่งโทษกันสิ
จะทำอะไรก็ทำไปแต่ฉันไม่เอาด้วยแล้ว
ฉันก็เหมือนกัน
พอกันทีสิ่งประดิษฐ์ห่วยๆ
ใช่
ด็อกเตอร์ครับ
ฉันขอตัวพักผ่อนก่อนนะ
ฉันว่าพวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
เพื่อด็อกเตอร์ไลท์
เพื่อชาวเมือง
เพื่อโลกใบนี้และก็เพื่ออนาคต
นี่
ทิ้งมาเลยไม่ได้เรื่องเก็บเอาไว้ละเกะกะ
เสียใจด้วยนะไลท์จริงๆนายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งมากแต่เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ผิดพลาดกันได้นายทำดีที่สุดแล้ว
ฉันไม่เข้าใจ การติดตั้งก็สมบูรณ์แบบแล้วแท้ๆไม่น่าจะมีปัญหาได้พวกชาวบ้านเลยต้องมาเดือดร้อนเพราะฉันเลย
พวกชาวบ้านจะรู้ไหมว่านายห่วงพวกเขาขนาดนี้ เอาอย่างนี้ไหม เอาของที่บริษัทฉันมาเสนอให้พวกชาวบ้านใช้ก่อน
แต่ นายเคยบอกว่าแผงโซลาร์เซลล์ของนายมีต้นทุนการผลิตจากโรงงานก็เลยราคาสูงไม่ใช่เหรอแตกต่างจากของฉันที่ผลิตเองราคาก็เลยลดลงมาหน่อย
แต่ฉันว่าเพื่อประสิทธิภาพที่ดีกว่าทุกคนอาจจะต้องยอมลงทุนบ้างนะ
ดูนี่สิครับ รอยต่อของทุกแผงมีรอยกัดหมดเลยอ่ะ
รอยแบบนี้มัน
แมลงสาบ
เร็วเข้าซี่กอดอน
มันหนักอยู่นะเจราเมะ
จะว่าไปนะนายเรานี่ฉลาดมากเลยนะ
ฉลาดยังไงอะ
โธ่เจ้าโง่เอ้ยก็แกล้งทำให้มันพังก่อนแค่นี้ของดีๆก็กลายเป็นของไร้ค่าให้เราเอามาใช้ได้สบายๆไงเล่า
อ๋อ
พวกแกนี่เองที่ทำให้แผงโซลาร์เซลล์ของชาวบ้านเสียหาย
ทำให้ดร.ไลท์เสียชื่อ
วันนี้พวกแกหนีไม่พ้นหรอก
เอ้ย เอ้ย
ฮะ เฮ้ย
เจเรมี่
กอร์ดอน
ใช่พวกฉันเองกอร์ดอนจัดการมันเลย
นี่ เจ้ากอร์ดอนมันแข็งแกร่งขึ้นทุกคนระวังตัวด้วยนะ
ไม่ใช่แค่กอร์ดอนเท่านั้นหรอกนะ แวบ
อย่าทำอะไรแพรรี่นะ
พวกเราต้องช่วยกันแล้วเทล่าบีอาร์
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ มาเลย
ปล่อยนะ
อย่าเฮ้ยดิ
เอ้ย
เลยทับเลย
เจ้าจะหน่อยเป็นไง
ฮะ ดีละ จัดการเลยฮึบ
พวกเรา
รุมเลย
เจ้าพวกเด็กตัวแสบคิดจะลองดีกับฉันใช่ไหม
ฮะ
โลเช่
เจอนี่หน่อยเป็นไง
ทุกคนกลั้นหายใจแล้วเข้า
มันหายไปไหนแล้ว
มันหนีไปจนได้ เจ็บใจจริงๆ
ในเมื่อแผงโซลาร์เซลล์ของฉันมีปัญหาแต่ฉันยืนยันว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์ยังเป็นพลังงานทางเลือกที่น่าสนใจอยู่ดี ฉันเลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองพิจารณาแผงโซลาร์เซลล์ที่ดร.เคเป็นคนคิดค้นขึ้น
จะดีจริง
ผมขอรับประกันว่าคุณภาพดีแต่ราคาของมันอาจจะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
พวกผมไปหาสาเหตุมาแล้วครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ทุกคนเอามาทิ้งมันไม่ได้พังเอง
อ้าวไม่ได้พังหรอกเหรอ
เนี่ย
ทำไมไฟดับล่ะฮะ
เอ๊ะรอยตรงนี้มันเหมือนโดนอะไรกัด
จริงด้วยแฮะ
ใช่แล้วครับ เราถูกผู้ไม่ประสงค์ดีแอบทำลายแผงโซลาร์เซลล์ทำให้ของของทุกคนมีปัญหา
อย่างนั้นหรอกเหรอ ก็แปลว่าไม่ใช่เพราะของดร.ไลท์มันห่วยสินะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ที่ผ่านมาคุณปู่ของหนูสร้างแต่สิ่งที่มีประโยชน์ต่อทุกคนหนูเชื่อว่าคุณปู่ทำเพื่อส่วนรวมเพื่อหมู่บ้านของเราจริงๆนะคะ ดร.ไลท์พยายามคิดค้นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าอยากจะช่วยประหยัดพลังงานให้กับโลกให้กับทุกคนด้วยนะครับโอ้นั่นน่ะสิ
ฉันว่านะ เราลองดูกันอีกรอบก็ได้นะไม่น่าจะเสียหายอะไรนี่
จริงด้วย
ฉันเอาด้วยฉันเอาด้วย
นั่นน่ะสินะ ยอดเลยสำเร็จ
ดีใจด้วยนะไลท์ที่ชาวบ้านเชื่อในตัวนาย
ก็ต้องขอโทษด้วยที่ต้องยกเลิกการสั่งซื้อโซลาร์เซลล์ของนายนะ
<laughs> อย่าคิดมากนะถึงชาวบ้านพวกนี้ไม่สั่งก็มีคนสั่งของฉันเยอะแยะ
คุณปู่คะคือว่าหนู
ว่าไงแพรรี่
คือหนูจะมาชวนคุณปู่ไปฉลองกับพวกเรานะคะ
เอาละฉันคงต้องขอตัวแล้วสินะไว้เจอกันนะไล
ฮ่าฉลองกันแล้ว
เย้
เย้
อะไรกันเนี่ยทุกคนต้องฉลองกันขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ก็พวกผมดีใจนี่ฮะเพราะอีมิเตอร์บอกว่าเราเก็บสะสมพลังงานได้350 ปีแล้ว
เย้ ยอดเลย
พูว่าแพรรี่อ่ะต้องรู้อะไรแน่ๆเลยอ่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรเพื่อนๆก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้มาร่วมสนุกกับการตอบคำถามของ Godji the Adventure กันดีกว่า เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook แล้วพิมพ์คำว่า Godji the Adventure แล้วก็กดไลค์ง่ายๆเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถร่วมสนุกกับการตอบคำถามได้แล้วครับ
และคำถามสนุกประจำสัปดาห์นี้ก๊อตจิขอถามว่าใครเป็นคนมาช่วยให้เจเรมี่กับกอร์ดอนหนีไปได้ถ้าเพื่อนๆรู้แล้วก็รีบเข้ามาตอบมีตุ๊กตาจาก Godji the Adventure รอมอบให้เพื่อนๆอยู่ครับ
เหตุการณ์กำลังเข้มข้นส่วนจะเป็นยังไงต่อไปต้องกลับมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้ากับ Godji the Adventure วันนี้ภูกับก๊อตจิขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย